มาเลย ต้นไม้ยายหักออกมาเดี๋ยวนี้ ซ่อนอะไรไว้ ออกมาเลย ออกมาเลย มันเสี่ยงหยังนี่ ไปเบิ่งดู ไปเบิ่งดูบ้าน แต่ว่ามีอาหารมันเสี่ยง หมู่ไปใกล้บ่ได้เลย แล่นจั่นเลย ต้นไม้จะหัก นั่น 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 เบิ่งดู ไหนดูสิ
มันเสี่ยงหยังไว้
ต้นไม้จะหัก ออกมา
อะไรน่ะ มันเสี่ยงหยังวะ
ดู มันแทงเขาละ มาแล้ว
งั้นแนมบอกเขาเจ้าแล้วน่ะ
ออกมา ยายบอกให้ออกมา
ออกมาเร็ว ออกมา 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 ข้าวสวยออกมา
โอ้ย คนงามเอ้ย มันก็เป็นใคร อีคนงาม
มันเป็นอีหยังบุแม่
ฮะ
คือจั่งขนมนี่ล่ะ
เป็นเพื่อนเป็นสีสีวะ
นี่ บ่เป็นขาวๆ อยู่ใต้ท้องมัน
ดึงออกมาดูบัด
ออกมา ออกมาเร็ว ข้าวสวย
เอาขนมออกมา ต้นไม้สิหัก
มันบ่แม่นขนม มันคือฮังผึ้งนี่
เอาละ ดึงออกมา ต้นไม้สิหักไป โอ้ย เสียดายดอกไม้เลย
อันนี้แล้วเดี๋ยวออกมาละ
เดี๋ยวก็ไปมนต์อีกอะนะ ไหนเอามาให้ยายดูสิ มันอะไร
นิสัยบ่กินเหล้ามาเสี่ยง นี่
ไหนเอามาให้ยายดูสิ มาให้ยายดูหน่อยสิ
ใส่วะ
บ่แม่นมันขาบออกมาแล้วบ่
บ่แม่น บ่มีเด้นี่ อันนี้ปุ๋ยยายวันตัวนี้ ซ่อนอะไรไว้ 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 นะ มันมีหมูนี่อยู่นี่นะ อยู่นี่ อยู่นี่ ได้นะ แนมนะ มันเอาหมูมาเสี่ยง
มา ออกมา ออกมา
ไปเร็ว ไป ไป กลับไปนอนไป <laughs> นี่ อหย่างนี้นี่ สัก สัก ลุกแม่
ไปซ่อนบอกยายสิ
<laughs> บุ้ย
มา ไหน เอาอะไรไปซ่อน เจ้างง เจ้างง เอาอะไรไปซ่อน แห้งคักว่าถ้าเขาแล่นไปแล่นตามบ่โลด บัดไปเอาขนมให้มันได้ไป ขนมอยู่ในห้องเก็บของ มืออีอ้วนนอน
น่าเกลียดอีหลีว่ะ
ตายเองแจงแล้ว
ไปใส่ละ เอาอะไรไปซ่อน นั่นนั่น เห็นวะ มีพิรุธได้อีสวย
บ่แม่นบาด มันหลง
เออ บาดว่ามันบ่มีหยังดอกอยู่นั่นน่ะ แต่ว่ามัน
มันก็แล่นมาทางนี้
มันหลงนี่ มันเอาไปเสี่ยงหม่องเสื้อแม่น่ะ มันเอาหมูไปเสี่ยง
หลงหม่องเนาะ
มันหลง
เออ หมาก็หลงเป็น
แต่มันจำได้ว่าอยู่ในพุ่มนี่แหละ
บ่ จำได้ว่ามันมาทางนี้แหละ นั่นเห็นบ่ ไปวิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ หมาก็หลงเป็น ไปเอาขนมมาให้ไป ไปขอขนมกับบ้านเร็วๆ มา ไปขอขนม